สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Watch
ไม่ใช่
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
จะติ่งเช็คอินได้เปล่า
อะไรอะ
ที่เป็นของเรา
วอดวายอะไรเหรอ
อ๋อใช่ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่าไง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
มันเลี้ยวแทบไม่ทันนะ
ครั้งนี้บอกเลยว่าต้องแทรกทุกคิวมาทำ
เตรียมตัวมาอย่างด
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะทำแต่น้องปล่อยแหละแต่คิวมันไม่ได้จริงๆนะคะ
ี ถูกต้องไม่ได้
โอ้โ
ทุกคนอัน
จริง
ห
นี้ก็คือรีบที่สุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้แล้วแต่ทุกคนกลั้นไว้ยังไม่มี
จริง
หลบ spoil กัน
ใครได้ดูเนาะ
ยังไม่มีใครได้ดู
จริง
แรงม
ก็คือน้อง
เลย
าก
aespa จ้า
คนขอเยอะมาก
ใช
ท่าอะไรอ่ะ
นะ
งูอ่ะเป็นงู
่ เป็นงูเป็นงู
พักก่อน <laughs> ก่อนหนึ่งซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็น first mini album ของน้อง
อัลบั้ม
อืม
นะคะซึ่ง
ครับ
title เนี่ยก็คือชื่อเพลงว่า Savage
ซาเว
Savage
ซึ่งคลิปนี้เป็นการตอบแทนทุกคนที่ให้รอนานนะคะ
อืม
ใช
เราจะทำไป่ทั้งสิ้น2โชว์ด้วยกันไปเลย
ครับ ครับ
เออ
ก็คือมีตัว MV กับอีกอันนึงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ก็เป็น camera work แบบอาจจะเป็น
อืม
perform ที่ถ่ายสตู
อืม
อืม
ดิโออย่างเงี้ย
ต่างๆ
ใช่
จัด
เนาะ
จุกๆไปเลย
หนักจัดเต็มไปเลยแต่ขอความร่วมมือแฟนๆ aespa ทุกคนตามไปดูกันใน
อือหือ
Facebook นะคะ
Facebook เลยนะค
คร
ฝากด้วยนะค
ะ
ฝาก Facebook ด้วย
ับ
ะ
นะปักหมุดไว้ให้ใน pin comment นี้แล้วนะกด
กดลิงก์ไปดูได้เลย
ง่ายมาก
ตามไปดูได้เลยนะคะ
จ้า
ครับ
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมครับ
พร้อมคร
ไปัจ้าไปดูกันเลยค่ะ
บ จ้า
เฮ้ยดีมากทุกคนอย่าลืมตามมาดูเต็มๆได้ใน
อุ๊ยขนลุก
Facebook นะคะ react ใหญ่ react โตมากทุกคนเพราะว่าชอบมาก
ฉันขนลุกมากแม่
เออขนลุกขนลุกตลอดเวลาที่ดูเลยอะ
ขนลุกมาก เฮ้ยเราชอบมากคือจริงๆตามผลงานน้องมาเราชอบทุกซิงเกิลของน้องเลยนะ
เออมัน เนาะ ใช
เออจริงจริง
เรารู้สึกว่า SM ทำการบ้านกับวงน้องเยอะมากแบบ
่ ลงทุนเยอะมากด้วย
ใช่ใช่คือชอบคอนเซปต์ชอบทุกอย่างแบบ
เราว่าคอนเซ็ปต์มันชัด
ใช่พอคอนเซปต์มันชัดแล้วพอจะทำอะไรมัน
อืม
ก็ไปสุด
ง่ายไปหมดเลยเนาะ
อืม
อืม
คือคอนเซปต์น้องชัดมาตั้งแต่แบบ Back Member ตั้งแต่สมัยแบบโน่น
น้องงูน้องงู
อืม
จนมาแบบ
ก็มาตามมาตลอด
มาตลอด
ตัวใหม่
ใช่คือเหมือนแบบอยู่มาด้วยกันมาจนอันเนี้ยเรื่องราวก็คือเล่าเคลียร์มากแบบ
อืม อืม
ใน MV เล่าเคลียร์มากชอบมากการที่แบบใส่ กราฟิกอะไรเข้า
ๆใช
อืม
มาเข้ากับวงน้องมากเลยเนาะ
่ จริงเรารู้สึกว่าแบบ SM เขาเหมือนเขารอเวลานี้มาเพราะว่ารู้สึกว่าความคิดสร้างสรรค์เหมือนสิ่งที่เขาทำอยู่ในใจว่าแบบมันถึงเวลาที่จะปล่อยทุกอย่างที่เขาอยากจะทำให้มันเป็นโลกเสมือน
ใช่
อืม
จริงอีกโลกหนึ่ง
เขา
มันเป็นอีก
อย่างที่อยากจะ
อยาก
โลกหนึ่งเลยอะ
ทำ
จะเป็นผู้นำแล้วเขาก็ทำได้อันนี้
ได้
จริง
คือ
เนาะ
สิ่งที่ต้องยอมรับและ
ชื่นชมนะ ต้องยอมรับ
อืมใช่
ชื่นชม
จริง
คือเขา beyond แบบ
เราว่าเราชอบนะ
อืม
เราว่าเราชอบการแบบการ create ของการที่แบบมาชัดเจนเรื่องแบบถึงจะเปลี่ยนคอนเซปต์เสื้อผ้าคอนเซปต์เพลงแค่ไหนก็แต่ว่าแบบมันชัดเจนด้วยเรื่องของ
อืม
production ของวงมันค่อนข้างสำคัญมาก
ๆใช่ aespa ก็คือแบบ
มันดีมากๆเลยเว้ยเพราะว่าคือมันทำให้คนตามแบบมัน
อืม
เราชัดเจนด้วยว่าเรา มาดูวงนี้เราฟังวงเนี้ยเราจะได้อะไรกลับไป
เราจะได้รับเรื่องราวอะไรกลับไป
อืมอืมอืม
เออแล้วเราว่าเสื้อผ้าดีนะแบบดีเกือบทุกชุดเลย
โอ้เสื้อผ้า
สวยมาก
บางชุดอาจจะบอกว่ามีความแปลกบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ติดตัวรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงต้องใส่ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออไม่
เราว่าสวยหมดเลย
โลกหน้าไงโลกหน้า
รู้สึกเลยคือแค่รู้สึกว่า
อืมล่วงหน้า
โห กล้าที่จะเอามา mix เนาะหรือแบบกล้าที่จะเอามาทำอะไรแบบนี้เนาะแล้วแบบแล้วผมอ่ะดีมากเลยอ่ะเราชอบแบบความ
ฟาร์มผม
อยากทำผมตามทุกคนเลยอะ
คือรู้แหละว่าใส่ hairpiece เพราะผู้หญิงคนเกิดมาคงไม่มีรูในเส้นผมแบบ
รู้หนึ่งหัว
ห้าเส้น
ในหัวคนอะรูคงไม่ขึ้นมา5เส้นหรอกมึงเพราะผมหนามากแต่ว่าคือทำ hairpiece มาแล้วสวยมากใส่ hairpiece สวยอะแบบ
อืม
นี่คือข้อดีของแบบ K-beauty เลยเว้ยที่เกาหลีเราชอบมากเพราะว่าผู้หญิงแม่งสวยจริงๆอะสำหรับคนผู้หญิงที่แบบมีผมชอบมีข้างหน้าเห็นปะ
อืม
อืม
เขาแบบ
เขาใส่ใจเนาะ
เขาเวทผมคือแบบถักเปียติดหนังหัวก็จริงอ่ะเขาก็ยังมีช่อหน้าช่วยหนิงหนิงอ่ะเพราะหนิงหนิงเป็นคนที่เป็นคนทรงหน้ากลมแบบเนี้ย
ใช่ใช่ อ่า
อืม
คือทุกคนเนี่ยมีรูปหน้าไม่เหมือนกันอ่ะสำหรับเราอ่ะเราว่าแต่ว่าทุกคนมีความสวยของตัวเองได้แบบไม่จำเป็นจะต้องแบบ สวยเหมือนคนอื่นก็ได้แต่คือเขาสามารถปรับเข้าให้มันแบบ
จริง
อือหือ
ให้เข้ากับน้องแล้วเราว่า
ใช่ใช่
น้องสวยจริงๆอย่างการไดตรงแบบคือเราว่าทำทรงอื่นได้แต่ว่าทรงเนี้ยคือสวยมาก
เออแต่สวยจริงเนาะแบบไดตรงแต่แบบ
สวยมากคือบางคนอาจจะคิด
สวย
โห
ว่าทำผมธรรมดาเมืองไดตรงไม่ธรรมดานะสำหรับเราอะบอกเลยแบบ
จริง น้องหนาวว่าสวยมากคือเป็นทรงที่ทุกคนตัดตามได้แต่ไม่ใช่ทุกคนจะ carry แล้วรอดแบบนี้
เออ
อืม
อ่ะ
อืม
เหมือนทรงน้องนักเรียนเราอะเนาะใช่ไหมแบบ
มึง
ใช่สวยมาก
ตรงเลยนะ
คือบอกเลยว่ามันยากตรงที่รูปหัวคนเว้ยอันนี้บอกกันแต่ว่านอกเรื่องนิดนึงละกันคือบางคนจะบอกว่าทำไมทำตัดผมแล้วมันไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าคือกระโหลกหัวเราอะไม่เหมือนคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อืม
คือการแบบทำผมแต่ละทรงอะคือมันต้องไปจับเลยบางคนมีขวัญแม่งสามอันเสียอย่างเราเป็นคนมีขวัญสามอันอยู่กลางหัวเว้ยคือไดผมยากมากคือต้องไดเปียก
อืมอืมอืม อืม
ผมมันจะแบบ
เท่านั้น ไม่งั้นผมจะทำไม่ได้อะไรเงี้
อืม
อืมอืมอืม
ยอย่างผู้หญิงอ่ะยิ่งถ้าเกิดใครมีขวัญอยู่ข้างหน้าคือความชิบหายของชีวิตเลยเว้ยเพราะว่า
อ
มันจะ
คือืหัวจะ
ม
ฟูอะ
ดูล้านอ่ะมันจะฟูด้วยมันจะแบบเหมือนจะไดไปทรงอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่การทำไดตรงซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือเขาทำมาเหมาะกับน้องแล้วเราว่าเพราะว่าบางคนแบบมันต้องดูแบบดูโครงหน้าน้องดู กระโหลกหัวดูทุกอย่างแล้วว่า SM ทำการบ้านแบบบางคนจะชอบบอกคิดว่าแบบการทำผมน้อยมันแบบทำไมต้องทำน้อยเราอะชอบเกาหลีมากที่เกาหลีทำผมน้อยแล้วทำออกมาแล้วสวยมากเพราะว่า
อืม
อืม
มันไม่แย่งกับชุดอะเพราะชุดมันแบบชุดมันแน่น
อืม แน่นอยู่นะ
มันเยอะอยู่แล้ว
สะใจมากชุดยิ่งชุดพรางชมพูของกูคือกูชอบมาก
ชุดพลอยชมพูเออ
เออชุดเซนสวย
พรางชมพูสวยนะเว้ยคือ
สวยมากสวยมาก
ใช่บอมใช่ไหมสวยมากเลยอะ
กูชอบนะเว้ย คือแบบ
กูเกลียดที่เรียกฉันบางจมูก
เอ้าอ๋อชุดพลอยชมพูอ๋อใช่ใช่พลอยชมพู
<laughs> ก็มันน้องลายพรางอะ น้องเป็นชุดลายพรางอะน้องพรางชมพูอะ
เป็นแบบลายทหารนิดๆแต่เป็นสีชมพ
เออ
เอู อ
พลอยชมพูเคยดูกัน
เออน้องเชอรี่บ
เป็นพราง
เปล่าเออเออน้องเชอรี่บ
อม
เออน้องพรางชมพูของกู
อม
น่ารักมากชุดนั้น
ว่าแบบกูเราชอบแบบ มันอยากใส่ตามนะเว้ยมันแบบ
เนาะ
อยากโคบอะอยากเอาแบบโทททั้งหมดเลยมาใส่อะมันแบบมันสบายอะ
น้องหนาวยิงปืนแบบว่า
โอ้ยน่ารักมา
สนั่นมาก
จริง
ก
เราชอบมากเลยอ่ะ
MV คือไอท่อนฮุกคือติดหู
เออ Give me
โอ
มา
โอ
give me
ก
give me
้
้ ย
give me now
ดีมาก
เรามาติดท่อนฮุก
เรา
ท่าเต้นดีด้วย
เท่นะ
ว่าเสน่ห์ของ aespa คือเพลงเลย
อืม
เออเออเพลงดีเออ
เพลงไม่เหมือนใครแล้ว SM ทำการบ้านเยอะอย่างที่เราบอกไปว่าทุกเพลงของน้องที่ออกมามันจะเป็นแบบ
อืม ของเขา
ฟังปุ๊บรู้เลยว่าเออนี่เพลง aespa นะ
จริง
อืม
คือแบบเออมันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรล้ำล้ำไปเลยแต่เราว่าเฮ้ยนี่คือผู้นำตลาด
เออ
มึง
ที่แบบแนวทางชัดเจนแล้วคือเขาทำการบ้านมาแล้วว่าอยากให้
จริง
aespa เป็นแบบเนี้ย
แต่เขาไม่สนใจเทรนด์เลยนะเขาจะแบบเรามีความคิดจะทำแบบเนี้ยเราจะให้วง
จริง
ใช่
เป็นแบบนี้
มึงเอาง่ายๆ e next level อ่ะคือใครเปิดเพลงเนี้ยกูร้องทั้งวันเลยมึงอยากเปิดตอนเช้ากูแค่เนี้ย
จุดยืน ชัดมาก อีกไม่นาน Savage จะเป็นแบบนั้น
จริงกินไม่กินไม่
จริง ไม่นะ
เต้นทั้งวัน
ตึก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 
แต่งหน้าไม่ต้องแต่งแล้วค่ะพัดกระเทยให้ทำผม
เนี่ยท่าเนี้ยคือแบบน่าเต้น
มึง
แต่ว่า
มาก
คือ
มันต้องใช้สติเหมือนกันนะพี่อ้อมตรงเนี้ยไม่งั้นก็ผิด
ใช่พี่อ้อมมองอาจจะยังไว้ไม่ได้แต่เดี๋ยวขอรอแป๊บนึง
กูบอกเลยว่า aespa ห้ามเปิดไปตอนเช้ากูบอกเลยเพราะมันจะร้องทั้งวัน
มัน
มัน
จริง
ติดหู
จะติดหูไปฟังทั้งวันมึงมันจะอยู่แล้ว
มันจะแบบมันคือ SM ไงมึงมันจะทำให้มันเป็นอย่างเงี้ย
SM มันจริง มันจะติดหูอะมึง
เป็นเอกลักษณ์ของ SM
เหมือนตอนที่ฟัง NCT ครั้งแรกอะอีเพลงสติกเกอร์อะ
สติกเกอร์
กูเป่าปี่ทั้งวันเลยอะ <laughs> ตื่นเช้า คือแบบมันก็จะ
เกิร์เกิ
มัน
มันติด
ร์อย่างเงี้ย
หลอนอยู่ในหู
มันจะหลอนหูมึง
จริง
คือ SM แม่งทำงานจริงเลยเว้ยกับการหลอมหูแบบเพลงอะ
ใช่ เออ ฟังไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะแบบซึมซับ
อะไรอะไรดีก็ต้องชื่นชม
ใช
จริงเรา
จริงๆแล้วพอ
่
ว่าให้อ่ะ
เอาเรื่องของแบบ AI AA แล้วเข้ามาเกี่ยวข้อง
โอ้ ย
ชอบนะเว้ย
อ่ะเฮ้ยเล่าเรื่องดีมาก
แดนเซอร์ไม่ต้อง
ทุกคนแล้วเจ้าอายที่เต้นด้วยกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
AI มีจ้ะ
อืม
ทุกคนมี blocking นะ
ใช่
จริงสลับ
ใช่ไง
เปลี่ยนลายเปลี่ยน
ที่กันนะ
ไม่ได้มาเต้น
เลน
ไม่ได้มาขี้ๆนะ
เล่นๆไม่ได้มาเล่นๆทุกคน
จริง เขามีเสมือนจริงนะ
มี blocking
ไม่ได้เดินแบบตีนลอยนะ
เออ
ติดพื้นนะจ๊ะ
พี่สาว AI มา
เอซี่สาว AI มาแล้วอะบอกเขาเดย์แปะคนของจริงเหรอมึง
อ๋อนี่แม่คน
จริง
เดย์มาแปะคนของจริงเหรอมึง
ชอบมากคือ
แล้วก็พี่สาวผมสั้นคนนั้นพี่สาว
เออ
คนนั้น
นาวิสคือใครเออ
นาวิสนาวิสแล้วมีเรื่องราวแล้วคือเดาง่ายทุกอย่างคือแบบเป็นเรื่องราวที่คิดไว้แล้ว
เออ
จริงแบบจะมีต่อจ้ะ
ไปกวางยาด้วยกันเลยค่ะทุกคนไป
เดี๋ยวรอดูจ้ะ
ไม่รู้จะ
จ้ะ
อย่างเงี้ย
เป็นส่วนเปลี่ยนผ่านของจักรวาลอะไรของเขาหรือเปล่าเอ
ใช่
เออดู
เออ
เชื่อมต่อทะลุมิติ
อ
พี่สาวนาวิสดูเป็นคนมาช่วยเปิดทางให้แบบว่า
เออหรือยังไง
ช่วยเปิดทาง
ไปกวางยาอย่างราบรื่นนะคะแบบ
อืมเออหรือเปล่าอะไร
เออ
ช่วยแบบสู้กับแบล็คแมมบ้าทุกอย่างก็คือมีเรื่องราว
ยังไง
จริง
เกี่ยวข้องกันเป็นแบบเส้นเรื่องเหมือนดูการ์ตูนสั้นๆอันนึงคือน่ารักมากเลยอะ
สนุกเนาะ verse ของเขาจะเป็นยังไงเนาะ
อืม
SM verse อะไรของเขาเนี่
ปัง
จริง
ย
แล้วยังพูดถึงแบบพูดถึงเล็บนิดนึงเพิ่งแบบ
เอออยู่
อุ๊ย
สังเกตแล้วว่าดูเล็บอะ
กำลังคิดอยู่เลยว่าจะพูดว่ามีสภาพสาวเล็บเจลในคลิปได้ไหม
ก็ มิตรภาพเล็บเจลของจริงเหรอมึง
มึงเล็บสวย
สวยมาก
น้องหน้าเล็บลอกหรือยังเปลี่ยนทุกลุคเลยอะโอ้
มากแต่ละคนน่ะ
<laughs> กูว่าน่าจะเป็นแบบแปะ
สงสาร อ๋อ
โอ้
เอออาจจะเป็นแปะ
แบบ
ไม่รู้อะ
คือ
เอา
อันเนี้ยเพื่อนเพื่อนไม่รู้ว่าแบบเคยเห็นกันหรือเปล่าแต่เราอะไปเจออันนึงมาคือชอบมากร้านที่ไทยก็มีเว้ยเป็นร้านที่เราอะจะวัดเล็บมาเลยเว้ยเขาให้เราวัดเซนติเมตรเล็บใช่ปะ
อือหือ
แล้วเขาจะตะไบไว้ให้เราเลยคือเรารอนั่งแปะได้เลยเว้ย
อ๋อไปอย่าง
เราจะ
อืม
เดียว
เปลี่ยนเท่าไหร่ก็ได้อะมึง
อืมอืม
อืม
คืออันเนี้ยก็เลยชอบเพราะเราเป็นคนที่ทำเล็บเจลบ่อยพอทำเล็บเจลบ่อยแล้วหน้าเล็บ
อืม
หน้าเล็บบาง
มันเสียเว้ยคือเราก็แบบหาวิธีไปลองไป
อืม
search ดูแล้วมันมีร้านหนึ่งอะที่ทำเล็บแบบแตกแตนแบบนี้เลยเว้ยแล้ว
อืม
อ๋อคือทำไว้รอแล้วใช่ปะ
คือแค่แปะกาวแปะแปะแล้วก็จะมีหลายแบบกาวก็จะเป็นแบบติดกาวสองหน้าก็ได้
อืม
คือทำได้แค่ถ่ายงานสวยๆหรือจะเป็นแบบติดกาวแน่นๆแบบอยู่ได้หนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น
อ๋อ อ่าโอเค
อืม
กาวที่มันเป็นกาวร้อนอ่ะ
อืม
เอออยู่ได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วแต่แบบก็จะเป็นแบบ
กาวร้อนติดได้เหรอเพื่อน
กาวร้อนเขาเรียกกาวร้อนหรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนมันเหมือนกาวร้อน
ไม่น่าจะใช่
อาจจะเป็นการเฉพาะของ
อ่ะ
เออน่าจะ
เขาแหละ
เออนั่นแหละชอบทำแบบแต่เรา
เป็นกาวที่เอาไว้ติดเล็บ
อืม
แบบรู้สึกว่าชาแล้วมันเหมือนกาวร้อนเข้าใจปะเป็นน้ำน้ำมาบีบมาแล้วแบบ
อืม
แแต่หน้าเล็บก็จะเสียหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าแปะแปะได้เลยอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออเออเออ
อืม
เออ
ก็สวยฟรุ้งฟริ้งเลย
เราว่า ใครต้องไป cover แล้วอะต้องแบบต้องมาทำตามแล้วเล็บแบบเพราะว่า
โหแต่เล็บแตกมาก
แตกแตน
เล็บแตกแตนมากจริงๆแล้วรู้สึกว่าชอบมาก
เลือกเลยค่ะว่าจะเป็นใครเอ
ใช
เจ๊
่
อ
จริงแล้วรู้สึกว่าเกาหลีช่วงนี้แบบจริงๆนะแบบเล็บ
มาเนาะ
ฉ่ำ
ยาวทุกคนมึงเล็บยาวแบบ
ฉ่ำทุกแอคฉ่ำทุก MV
ฉ่ำ
ล้างจานไม่ได้มึงคือกู
ชอบอ่ะก็คือแต่งก็แต่งก็คือเต็ม
จริงชอบ จริง
ใช
ที่คอนเซปต์ก็คือแบบ
่
makeup ก็ไม่เบาอีกแล้วอะ
เออ ก็มาเลยค่ะ
อืม
makeup ก็ไม่เบาเลยนะ
makeup สวยนะ
เป็น reference ที่ดีให้กับพี่ไว้ได้
จริง
เรารู้สึกว่าเปิดมาตั้งแต่ตอนที่แบบซูมหน้าคา
เลยนะ
สวยนะ
รีน่าโหสวยมาก
ทุกคนเขาไม่เหมือนมีอยู่จริงเลยอ่ะ
แต่เอะ ใช่ใช
เขา
เราว่า
่
หน้าสวย
color มันไม่เบาแล้วนะ
สวยจนแบบ อู้
สวยนะสวยมากเลยเป็นสไตล์
ไปหามาจากไหนอ่ะ
SM มาก
เป็นเอกลักษณ์ที่แบบเราแต่ละค่ายอ่ะแบบดูออกเลยนะว่าชอบเด็กแบบไหนมันจะมี
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
การส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นที่แบบ
อืม
จริงจริงจริง
รุ่นไหนจะต้องมีหน้าแบบเนี้ยนึกออกปะผู้ชายจะเป็นแบบนี้ผู้หญิงจะแบบเนี้ย
จริงเป็น visual ที่แบบ
อืม
เป็นหน้า
อย่างนี้เลยอ่ะ
เหนือจริง
จริตการเต้นจะเป็นอะไรแบบเนี้ย
หน้าเหมือนไม่มีอยู่จริง
มันแบบไม่อยู่จริง
หาไม่ได้ในคาเฟ่อะมึง
สวยจนขนลุกไปหมดทุกคน
อืม
ชอบนะเราว่าแบบสวยมาก
อันนี้ยอมมากหาเก่งทีมสเกล
สวยทุกคนเลยคือสี่คนเนี้ยเราว่าเป็น
อ่ะ
จริง
อะไรที่ลงตัวมากๆอันนี้ชื่นชมจริงๆเพราะว่ามันต้องมีสักคนหนึ่งที่ทุกคนชอบอ่ะเพราะว่า
อืม จริง
character คือแตกต่างกันเนาะ
อืมจริง
น่ารักมากนี่ตามไปดู
อืม
showcase ก็คือโดนตกแบบหนักมากเพราะว่า
ใช่
เนาะ
จุ้มมากแบบ
เราน่ารักเนาะแต่ละ
จริง
น่ารัก
คนแบบ
แบบน่ารักมาก
พอมาเต้นอย่างเงี้ยพอไอ้เต้นสีฟ้าเต้นที่เป็นสตูดิโออะ
โหลายเต้นแข็งมากเลยอ่ะ
อืม
เราชอบมุมกล้องมากเป็นสตูที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
โห มาดา
ใช่
เลยอันเนี้ยขออวยแบบสุดๆเลยอะ
อันนี้ SM ทำดีอันนี้ก็ต้องชม
กล้องจับแบบว่าดีสุดนะที่แบบ
งูจริงอะ
เหวี่ยงมาแล้วเข้าซูมเข้าหน้าหนิงหนิงอันนั้นนะคือแบบโอ้โ
อืม ใช่
ทำกันบ้านหนักเหมือน
ห
มึงแล้วแบบไม่ได้เปลี่ยนไฟอะไรฉ่ำใจนะคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายแต่คือให้
กันเนาะกับตากล้องอ่ะ
dynamic อารมณ์ที่ค่อนข้างแบบพอมันเปลี่ยน beat ปุ๊บคือไฟเปลี่ยนแล้วมันแบบอารมณ์เราเปลี่ยนนะเว้ย
อืม
แล้วมุมกล้องอะเราว่ามันแบบน้อง น้องสวยด้วยอะมันยากมากคือเพราะมุมมันอยู่ยากมากเลยมัน
อืม
ใช่
ถ่ายอย่างเงี้ย
มันดูเลื้อย
อืม
แล้วน้องมันต้องแบบน้องจะ
มาก
เดี๋ยวช้อนเดี๋ยวกดเดี๋ยวแบบ
ต้องแบบ
อืม
แต่เด็ก SM อ่ะจะเป็นเด็กที่ไม่เคยหลุดกล้องเลยแบบงงมากแบบไม่รู้ว่าเขา
จริง
train กันมายังไงแบบเขาหากล้องเก่งมาก
อืม
นี่พยายามดูหนิงหนิงว่าหลังแบบอยู่โซนหลังแบบจะหลุดไหมวะ
ไม่ มึงไม่หลุด
แบบ
มาหนิงหนิงเป็นคนตัวเล็กแต่โฟกัสดีมาก
จริง inner น้องแบบ
ลอด
inner ส่งมาแบบ
มาเต็ม
inner ลูกสาว
จริง
ชอบมากลูกเหล่าแม่แบบโอ๊ะเป็นหนิงหนิงค่ะอย่าง
แม่
เขาแซบเขา
นี้เลยเหรอ
เออเขาแซ่บ FG ไม่เคยแบบผิดหวัง
แซบเลยอะ แล้วสตูดิโอดีเนาะคือเราว่าช่วงนี้คือเราว่าทำอะไรแบบเนี้ยเหมือนจะง่ายนะแต่ยากแล้วแบบ
ยาก
มันให้อารมณ์ที่แบบเราได้เห็นน้องจริงๆอะไม่ได้เราไม่ได้ไปแบบหลุดสายตาไปดู
อืม ใช่
อืมอืม
นางอื่นดูพ็อปอะไรเงี้ยแล้วว่าแบบ
มันแข่งด้วย choreograph ของน้องกับมุมกล้องเลยอะเพราะว่าสตูมันไม่มีอะไร
จริง แล้วท่าเต้นแบบปังจริง
เต้นถ้าเต้นแม่งผู้ชายแบบหูลายแบบ
จริง แล้วว่ามุมกล้องทำให้น้องเต้นดูเต้นแรงไปกว่าเดิมอีกอะ
เออจริง
เต้นแรงกว่าเดิมใช่
ท่ามันแรงแล้วนะแต่ว่ามุมกล้องแบบตักตักตักแต่แบบ
แล้วน้องก็เต้นแข็งแรงมากเลย
ใช
จริ
่
เนาะ
งแรงมากชอบมาก
วิลจีเซลแลบขนลุกหนึ่งคือแบบวู้
เออ
เขาพูดภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นคือน่ารักมากเลยอะ
เงี้ย ทุกคนดู showcase นะ
เราเห็นเหมือนกันเราเห็นเหมือนกัน
ดูแล้วโดนตกอะแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วน้องหนาวฉากจบของแดนอะ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอ่ะ
อืม
มาเพื่อฆ่าปะ
คิวบิวปะล่ะแม่เอ
มันยังไง
มึงเรารู้สึกว่าเสียงน้อง
อ
คือแบบมาเพื่อฆ่าปะ
เสียงน้องทุกคนอ่ะ
โอ้เสียงเลนเขาไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
ดีมากดีมาก
จริง
เสียงแบบฟังแล้วแบบหุยขนลุกอ่ะ
อวยจะสุดใจอยากให้
เป็นสี่
ใช่โอ้ย
รู้ว่ารัก
คนที่ทีม
สุดใจ
มาก
เต็มชอบชอบมาก happy
จริง high note คือแบบ <gasps> มากแม
ขนลุก
ถึงจะ
่
ฝากด้วยนะ
งานเยอะเราก็มารอหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อืมจริง
มา
แม่
ไม่ได้
แน่นอน
รักรักรัก
ทำแล้วยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากแฟนๆ aespa
จริง
ครับ
ทุกคนด้วยเนาะอย่าลืมตามมาดูเต็มๆได้ใน Facebook นะ
Facebook นะคะ
อันนี้คือชอบมากชอบมากจริงๆ showcase อาจจะไม่ได้ทำแต่ก็ตามดูอยู่นะ
ใช
อืม
ทุกคน
ค่รับ
หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะสุดท้ายนี้ก็จากกันก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก3ช่องทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel
WatchWhy Channel แบบนี้เลยครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไม่ทั้ง8คนเพราะเรามี AI ด้วยอยู่ข้างหลัง
เออ
มึงเราถ่ายรูปใหม่ไหม
เอ้ยเออเอาแบบนี้
ใช่เอานี้เอานี้
ทำท่าไหนอ๋ออันนี้เหรอ
มันเป็นอย่างนี้ปะ
มันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นหัวใจอย่างนี้ป่ะเนี่ย
มันเป็น love อะใช่ปะ
เออ love